คุณเคยฝันเกี่ยวกับงานไหม ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำอยู่ งานเก่า หรือเหตุการณ์แปลกๆ ในที่ทำงาน ความฝันเหล่านี้มักไม่ได้มาโดยบังเอิญ หลายตำราเชื่อว่ามันสะท้อนทั้งจิตใจ ความกดดัน และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริง วันนี้เราจะมาดู 5 ความฝันเกี่ยวกับงานที่หลายคนฝันเหมือนกัน และความหมายที่ซ่อนอยู่ ความฝันที่ 1 ฝันว่าทำงานหนักมาก เหนื่อยมาก หากคุณฝันว่ากำลังทำงานไม่หยุด รู้สึกเหนื่อย เครียด หรือกดดัน ความฝันนี้มักสะท้อนว่าคุณกำลังแบกรับภาระมากเกินไป อาจเป็นหน้าที่หรือความคาดหวังจากคนรอบข้าง ร่างกายและจิตใจกำลังส่งสัญญาณว่าคุณควรพักบ้าง ความฝันที่ 2 ฝันว่าสายงานหรือไปทำงานไม่ทัน ความฝันลักษณะนี้มักเกี่ยวข้องกับความกลัวเรื่องความไม่พร้อม หรือกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ อาจเป็นช่วงที่คุณกำลังถูกประเมิน รอข่าวสำคัญ หรือกลัวพลาดโอกาสบางอย่าง ความฝันนี้เตือนให้คุณจัดลำดับชีวิตให้ชัด และอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป ความฝันที่ 3 ฝันว่าถูกไล่ออกหรือออกจากงาน แม้ฟังดูน่ากังวล แต่ความฝันนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องร้ายเสมอไป หลายตำรามองว่านี่คือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง คุณอาจเริ่มอิ่มตัวกับสิ่งเดิม และกำลังมองหาเส้นทางใหม่ เป็นช่วงที่ชีวิตอาจกำลังจะเปิดบทใหม่ ความฝันที่ 4 ฝันว่าได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้งานใหม่ ความฝันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดี มักสะท้อนถึงความมั่นใจและการยอมรับในตัวเอง อาจหมายถึงโอกาสใหม่กำลังจะเข้ามา หรือความพยายามของคุณกำลังเห็นผล ช่วงนี้ควรกล้าคิด กล้าลอง และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ความฝันที่ 5 ฝันว่าทำงานผิดพลาดหรือโดนตำหนิ ความฝันลักษณะนี้มักเกิดจากความกังวลในใจ กลัวความผิดพลาด หรือกลัวการถูกตัดสิน ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำพลาดจริง แต่เป็นการสะท้อนว่าคุณใส่ใจกับงานมาก สิ่งสำคัญคืออย่าโทษตัวเองมากเกินไป โดยรวมแล้ว ความฝันเกี่ยวกับงานมักสะท้อนสภาพจิตใจมากกว่าการทำนายเหตุการณ์ตรงๆ หากคุณฝันลักษณะนี้บ่อย อาจถึงเวลาที่ต้องทบทวนชีวิตการทำงาน และดูแลตัวเองให้มากขึ้น หากคลิปนี้ตรงกับความฝันของคุณ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับคำทำนายใหม่ๆทุกวัน และถ้าคุณอยากให้เราทำนายความฝันแบบไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลย